มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ครีมเนื้อทองคำบอดี้โลชั่น ตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่าดีมาก300 กรัมนะครับขวดหนึ่งตอนนี้มัน1แถม1ใครไม่รีบซื้อ ถือว่าพลาด นะ รีบกดในตะกร้าพี่น้องรีบกดในตะกร้า ช่วงนาทีทองนะครับ1แถม1โอ้โหเนื้อเนียนมากนี่ดู สัมผัสนุ่ม แห้งไวด้วยนะครับตัวนี้ นี่เนื้อทองคำ มาดังมาเทรนอันดับหนึ่งเลยครับ บอกเลยว่าต้องรีบจัด1แถม1จิ้มในตะกร้าเลยครับจิ้มเลยจิ้มเลยซื้อเลย นาทีทอง ตอนนี้เขา flash sale เขาลดโอ้โหลดกันนำ number sale เลย นะครับเหลือไม่ถึง100 บาท โคตรถูก1แถม1 300 กรัม2ขวดเป็นขวดปั๊มนะ ถือว่าคุ้มอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ ไม่ซื้อแล้วจะเสียใจจิ้มในตะกร้าเลยครับจิ้มเลย